ดูสิผู้ชายคนนี้ถูกภรรยาที่เห็นแก่ตัวไล่ออกจากบ้าน สิ่งที่ภรรยาไม่รู้คือตัวตนที่แท้จริงของสามีที่ดูไร้ประโยชน์คือเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลก เขาปกปิดตัวตนเพราะความรักและทำหน้าที่เป็นพ่อบ้านในบ้าน จนกระทั่งวันหนึ่ง ผู้ชายค้นพบชุดนอนเซ็กซี่ในห้องนอน เขาคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ภรรยาของเขาเตรียมไว้ให้ แต่เขากลับเห็นรอยจูบที่คอของภรรยา และยังพบภาพถ่ายภรรยากับผู้ชายคนอื่น ผู้ชายถือหลักฐานและถามภรรยาอย่างโกรธเกรี้ยว แต่สิ่งที่เขาได้รับกลับเป็นการถูกไล่ออกจากบ้าน โดยภรรยาที่ร่วมมือกับชายชู้ แม้แต่ลูกๆที่เขาคอยดูแลก็ยังด่าทอเขา ในขณะนั้นผู้ชายตัดสินใจที่จะไม่ทนอีกต่อไป เมื่อเขาฟื้นคืนร่างเป็นประธานบริษัท เขาตั้งใจที่จะทำให้ทุกคนเสียใจในงานประชุมประจำปี
ท่านประธานมาแล้ว ผู้ชายคนนี้นี่มันชุดแบรนด์เนมของฟองเซ่เป็นสุสันตัดไม่ขายคนทั่วไป อย่าบอกนะว่าเขาคือประธานบอร์ดที่รวยที่สุดที่เขาลือกัน
ยี่สิบปีมาแล้ว พนักงานในโรงงานมีแต่หน้าใหม่ๆทั้งนั้นเลย
พ่อเป็นประธานบริษัทที่รวยที่สุด
<laughs> จะเป็นไปได้ยังไงแค่แค่เกาจื้อเฉียงผู้ชายแซ่ให้ที่เกาะผู้หญิงกินไปวันๆฉันอยู่กินกับเขามาตั้งหลายปีเขามีน้ำยาแค่ไหนคิดว่าฉันไม่รู้เหรอ
ไม่น่าเป็นไปได้อะเออใช่จะเป็นไปได้ยัง
อะไรนะ
นี่คุณน่ะ
ไงอ่ะ
จริงเหรอ
คุณน่ะมันหน้าด้านสุดๆเลยนะยังกล้าหน้าหนามาถึงงานเลี้ยงบริษัทอีกนึกเหรอว่าทำแบบนี้ฉันจะเปลี่ยนใจกลับไปหาแกเลิกฝันลมๆแล้งๆได้แล้ว
ใครบอกว่าฉันมาหาเธอ ฉันมาร่วมงานเลี้ยงบริษัท
<laughs> คิดว่าแค่เช่าชุดสูทก็จะปลอมเป็นท่านประธานได้เหรอ จะบอกอะไรให้นะ สังคมชั้นสูงน่ะ คุณไม่มีทางเข้าถึงได้อย่าพยายามฝืนเลย
เห็นแก่ที่เรายังเป็นพ่อลูกกันอยู่บ้าง ฉันเตือนด้วยความหวังดี อีกสิบนาทีผอ.โรงงานคนปัจจุบันกับประธานกรรมการบริษัทกำลังจะมามอบหนังสือแต่งตั้งให้แม่ฉัน ถ้าไม่อยากแก่กะโหลกกะลาแล้วยังถูกคนอื่นหัวเราะเยาะขอแนะนำให้รีบไสหัวไปซะ
นี่คือใบหย่าเซ็นซะและไสหัวไปให้พ้นถ้าฉันได้เป็นผู้อำนวยการเมื่อไหร่คุณกับฉันก็เหมือนอยู่คนละโลกอย่าหวังมาเทียบฉันกับฉัน
หลีมั่งลู่ เธอนี่มั่นหน้าจริงๆเลย ทั้งๆที่เธอเป็นฝ่ายนอกใจ แต่กลับมาโยนความผิดให้ฉัน แล้วให้ฉันออกไปตัวเปล่าอีก
แล้วทำไมหลายปีมานี้แกไม่เคยหาเงินได้สักแดนเดียวฉันต้องเป็นคนหาเลี้ยงแกทั้งหมดทำไมอย่าแล้วคิดจะแบ่งสมบัติไปอีกเหรอฝันไปเถอะ
นี่พวกเธอยังไม่รู้ตัวเหรอว่า ทั้งแก แก ทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกแกมี ฉันเป็นคนให้ทั้งหมด ถ้าไม่มีฉัน พวกแกก็ไม่มีอะไรเลย
โถเอ๋ยอย่ามาพูดจาโอ้อวดหน่อยเลย เงินทุกบาททุกสตางค์ในบ้านก็เป็นเงินที่แม่ฉันหามาอย่างยากลำบากทั้งนั้น คุณเลิกเอาดีเข้าตัวได้แล้ว
ได้ ฉันจะให้พวกเธอได้ตามที่ต้องการ
เดี๋ยว
จุนเจ๋อจะทำอะไร
เซ็นชื่อในเอกสารนี้ด้วยนะ เอกสารนี้ฉันเตรียมไว้นานแล้วฉันกับพี่สาวน่ะไม่อยากได้คนขี้แพ้อย่างแกมาเป็นพ่อตั้งนานแล้วรีบๆเซ็นซะเราจะได้ตัดขาดจากความเป็นพ่อลูกกันต่อไปฉันกับพี่สาวจะใช้นามสกุลหลิน
แกน่ะรีบๆเซ็นไปซะต่อไปนี้ฉันจะใช้นามสกุลหลินชื่อหลินซานซานโหฟังดูดีกว่าเกาซานซานเป็นไหนไหน
อาหลินต่อไปถ้าอาแต่งงานกับแม่ผมผมกับพี่สาวก็จะเป็นลูกชายกับลูกสาวของอาแล้วพวกเราจะดูแลลุงอย่างดีเลย
ทาดาเราสอบเข้ามหาลัยได้แล้วนะ
ไหนขอดูหน่อย <laughs> เก่งมากๆเลย
พ่อครับแล้วพวกผมเรียนจบแล้วผมจะดูแลพ่ออย่างดีเลย
หนูก็จะดูแลพ่ออย่างดีเหมือนกันค่ะ
พูดจริงนะพ่อจะรอให้ลูกทั้งสองคนมาดูแล
จุนเจีย ซันซานเกินไปแล้วนะนี่มันประจานพ่อกลางที่สาธารณะชัดๆแต่จะว่าไปแล้วนะเหล่าเกาคุณเป็นพ่อที่ ล้มเหลวสิ้นดีฮะดูสิลูกแท้ๆของคุณยังไม่อยากจะเฉียดเข้าใกล้เลย
ดี ฉันทุ่มเทเลี้ยงพวกแกมาค่อนชีวิตแต่กลับได้ลูกอกตัญญูอย่างพวกแกสองคน ในเมื่อพวกแกไม่เห็นหัวฉันเป็นพ่อ ถ้าอย่างนั้นต่อไปนี้ฉันกับพวกแก ไม่ต้องมาเป็นพ่อลูกกันอีก
คุณเกาคะหรือเมื่อลูกผู้สมัครชิงตำแหน่งผู้อำนวยการมาถึงงานเลี้ยงแล้วค่ะ
ไม่ต้องรีบ ให้พวกนั้นรอไปก่อน หลี่เมิ่งลู่คืนนี้ฉันจะเอาคืนพวกแก ความอัปยศที่พวกแกทำกับพี่ชายฉันจะเอาคืนให้สาสม
หลีเมิ่งลู่ เกาซันซาน เกาจุ้นเจีย พวกแกเป็นคนทำลายความผูกพันที่ฉันมีต่อพวกแกไม่เหลือชิ้นดีต่อไปนี้ ไม่ว่าพวกแกจะเจออะไรก็ตาม ก็เป็นผลจากการกระทำของพวกแก
อย่ามาพูดขู่ให้กลัวหน่อยเลยแม่ฉันกำลังจะได้รับการแต่งตั้งจากประธานกับผู้อำนวยการแกต่างหากไม่มีแม่ฉันระวังจะต้องไปเป็นขอทานข้างถนนห่วงตัวเองก่อนเถอะ
แม่คะยินดีด้วยนะคะในที่สุดแม่ก็สมหวังกับคุณอาหลินสักที
แม่ครับเราแม่ได้เป็นผู้อำนวยการโรงงานแล้วผมก็ก็จะเป็นคนชายใหญ่ของโรงงานอันดับหนึ่งสิ
ทำไมพวกแกถึงได้มั่นใจนักว่านั่นคือคำสั่งเลื่อนตำแหน่ง ไม่ใช่จดหมายไล่ออกนะ เสี่ยววี่พี่ต้องการให้เธอยกเลิกการเลื่อนตำแหน่งของหลี่เมิงลู่และไล่หลี่เมิงลู่หลิงปอเวินออกจากโรงงานและก็แบนการเข้าทำงานในวงการ ฉันดันพวกมันให้ไปอยู่จุดสูงสุดได้ฉันก็จะเหยียบพวกมัน ให้ตกลงมาเหมือนกัน
<laughs> ไล่ออกเหรอรู้ไหมว่างานเลี้ยงประจำปีวันนี้จะขึ้นมาทำไมจะขึ้นมาก็เพื่อเลื่อนตำแหน่งให้แม่ฉันไงเห็นเห็นกันอยู่ยังไงแม่ก็ได้เลื่อนชัวร์ไล่ออกเหรอ
เกาจื้อเฉียง หลังจากหย่าแล้วแกต้องพึ่งพาตัวเองให้ได้นะหางานหาการทำซะเลิกทำตัวเป็นภาระคนอื่น มันน่าอายคนอื่นเขา
เป็นหมาอย่ามาขวางทางคน
นี่ นี่นี่มัน เฮ้ย เราเกาเสียสติไปแล้วตรงนั้นมันที่เซ็นของประธานบอร์ดถึงคุณสองคนจะหย่ากันแล้วแต่เขาก็เป็นอดีตสามีคุณเบื้องบนตำหนิลงมาคุณก็ต้องซวยไปด้วยเขาพยายามขัดขวางไม่ให้คุณได้เลื่อนขั้น ไง
เกาจื้อเฉียงแกทำอะไรลงไป
ก็เซ็นชื่อไง ฉันบอกแล้วนี่ว่าฉันมาร่วมงานเลี้ยง
ถุยยังจะโกหกอีก การ์ดเชิญก็ไม่มีสักใบยังหน้าด้านมางานเลี้ยงอีกเหรอ อ๋อฉันรู้แล้ว แกจงใจมาตอนนี้เพื่อกวนประสาทฉันแก้แค้นใช่ไหม รีบไสหัวไปเลยนะไสหัวไป ปล่อยมือ
หลีเมิ่งลู่ เราเคยเป็นสามีภรรยากันที่ฉันยอมเธอทุกอย่าง ก็เพราะฉันให้เกียรติและรักเธอแต่ตอนนี้เราหย่ากันแล้ว เธอไม่มีสิทธิ์มาลงไม้ลงมือ
เกาเจื้อเฉียงนี่แกรู้ตัวไหมว่าเซ็นชื่อตรงไหนนี่มันที่เซ็นชื่อของประธานบอร์ดนะแกจะทำครอบครัวเราซวยกันหมด
ไปเถอะ พี่ชายฉันน่าจะถึงงานแล้วมั้ง
ฉันไม่เห็นว่าเซ็นตรงนี้จะมีปัญหาอะไรเพราะว่าที่ตรงนี้มันเตรียมไว้ฉันเซ็นอยู่แล้ว
เฮ้ย
เกาจื้อเฉียง แกเสียสติไปแล้วหรือไง
ลูลูไอ้แกจะบอกให้นะท่านประธานกับผู้อำนวยการจะมาถึงแล้วเศรษฐีอันดับหนึ่งในอันเฉิงโกรธขึ้นมาแกกับฉันก็ไม่อยู่แกอยากตายฉันไม่ห้ามแต่อย่าเล่าครอบครัวฉันไปตายด้วย เกาจื้อเฉียง นี่คุณจะทำลายลูลูหรือไง แม่ นี่มันลบไม่ออกหรือว่าผมต้องหมดสิทธิ์เป็นคนใช้แล้วจริงๆอ่ะ
ถ้าการเลื่อนตำแหน่งของฉันต้องมาติดขัดเพราะแก ฉันไม่ไว้ปล่อยแกไว้แน่
เอ๊ะเอาโวยวายอะไรกันเดี๋ยวท่านประธานกับผู้อำนวยการโรงงานก็มาแล้ว
นะครับมาได้จังหวะพอดีเลยครับไอ้คนไร้ประโยชน์คนนั้นกล้าเซ็นชื่อตรงที่ของประธานบอร์ดนี่มันจงใจจะหาเรื่องท่านประธานชัดๆนะครับต้องสั่งสอนมันให้หนักเลยนะครับ
ว่าไงนะกล้าลบหลู่ท่านประธานไอ้โง่ที่ไหนฉันจะเป็นคนสั่งสอนมันเอง
จะสั่งสอนฉันเหรอ หัดแหกตาดูให้ชัดๆ
แกกล้ามากนะที่เซ็นชื่อแกกับที่ท่านประธานบอร์ดเซ็นตรงนี้ฮะถ้าไม่อยากตายก็เลียให้สะอาดไม่อย่างนั้นฉันจะเล่นงานแกให้ดู
นี่แกไม่รู้จักฉันเหรอ
เลิกเสแสร้งได้แล้ว เกาจี้เฉียงน้าชายเขาป่อบ่นไปถึงผู้จัดการฝ่ายบุคคลของโรงงานเขาทำงานที่นี่มาสิบกว่าปีอยู่นานกว่าฉันอีก แล้วแกเป็นใคร คิดว่าคุณหลินจะต้องรู้จักกับแก
ไอ้แก เลิกเล่นละครตบตาได้แล้วยิ่งทำก็ยิ่งดูน่าสมเพชรีบเสียหัวไปได้ไหมอ่ะ
มิน่าล่ะ เขาเพิ่งทำงานได้สิบกว่าปี ฉันออกจากโรงงานไปเมื่อยี่สิบปีก่อนแกไม่รู้จักฉันก็ไม่แปลก
แกเลิกแสดงได้แล้ว คุณหลินคะเขาก็คือพ่อที่เป็นภาระของฉันเองค่ะวิกลจริตไปแล้วคิดว่าตัวเองเป็นประธานบริษัทที่หายตัวไปเมื่อยี่สิบปีก่อนรีบไล่เขาไปเถอะค่ะ
คุณหลินผมขอเตือนให้คุณคิดให้ดี
ท่านประธานเศรษฐีลึกลับคนนั้น หายตัวไปจากโรงงานยี่สิบกว่าปีที่แล้วฉันไม่เคยเห็นหน้าหรือว่าจะเป็นตัวจริง
นี่นะครับอย่าหลงเชื่อเขานะครับ เขาเน่ะเป็นแค่อดีตสามีของเมิ่งลู่ ที่เขามาที่นี่ก็เพราะตั้งใจจะมาก่อกวน และขัดขวางการได้เลื่อนตำแหน่งของเมิ่งลู่ เมิ่งลู่คนที่น้ารู้จักทุกคนในที่นี้ก็รู้ดีว่าอีกเดี๋ยวในการประชุมใหญ่ท่านประธานกับผู้อำนวยการโรงงานจะแต่งตั้งให้เธอขึ้นเป็นผู้อำนวยการคนใหม่ พอพวกเขาสองคนมาถึง ผมจะให้เมิ่งลู่พูดถึงน้าดีๆต่อหน้าพวกเขาสองคน ไม่แน่ว่าก่อนน้าจะเกษียณอาจจะได้เลื่อนขั้นบ้างก็ได้
<laughs> คุณก็คือลี่เมิงลู่คุณลี่
คุณหลิน รีบไล่เขาออกไปเถอะค่ะอย่าให้เรื่องส่วนตัวของฉัน มาทำให้งานประจำปีต้องเสียเลย
ได้เลยเดี๋ยวฉันจัดการให้ ใครก็ได้ มาลากตัวไอ้นี่ออกไปเดี๋ยวนี้
ฉันเป็นประธานบอร์ดบริหารพวกแกนะ
แกนี่มันยังกล้าแอบอ้างเป็นประธานบอร์ดอีก ทุย
ฉันเป็นตัวจริงหรือไม่แกโทรหาผู้อำนวยการโรงงานแกคุณเกาอี้เดี๋ยวก็จะรู้เลย
แกเป็นใครมาจากไหนถึงมาสั่งให้ฉันโทรหาผู้อำนวยการผู้อำนวยการบอกว่าคืนนี้มีงานเลี้ยงต้อนรับการกลับมาของท่านประธาน คนที่ไม่ได้รับเชิญก็ไสหัวไปหมดถ้าแกไม่อยากตายก็ไสหัวไปซะไม่อย่างนั้นฉันจะซ้อมแกก่อนแล้วค่อยไล่แกไป
เก่าจื้อเฉียงถ้าแกรู้ตัวก็รีบๆไปซะอย่ามาทำตัวเป็นปลิงคอยเกาะแม่ฉันให้แม่ฉันลำบากใจ
เกาจื้อเฉียงใบหย่าแกก็เซ็นแล้ว เราก็แยกย้ายกันด้วยดีเถอะอย่ามาตอแยฉันอีกได้ไหม
<laughs> <laughs> ตอแยเธอเหรอหลีเมิ่งลู่ ตอนนี้ฉันแค่มองเธอน่ะ ฉันก็ขยะแขยงแล้ว ฉันจะพูดอีกครั้งนี่มันโรงงานของฉันคนที่ต้องไปอ่ะคือพวกแก
ลูลูอย่าโมโหเลยอย่าโมโหอย่าโมโหนะอย่าไปถือสาคนพันนี้เลยเกาจื้อเฉียง แกพูดจาเกินไปแล้วนะ
ใครก็ได้ ลากตัวมันออกไปที
แกจะทำอะไรอ่ะปล่อยฉันนะปล่อย ปล่อยสิปล่อย เอาคืนมา
เออ นี่มันนาฬิกาพกที่แม่แก่หนังเหนียวของแกให้ไว้สินนะ
หลีเมิ่งลู่ ฉันเตือนเธอแล้วนะนี่มันนาฬิกาของแม่ฉันเอาคืนมา
เมื่อกี้แกยังปากเก่งกับฉันอยู่เลย อยากได้เหรอ ได้สิ คุกเข่าลง ตบหน้าตัวเองสักร้อยทีแล้วบอกว่าฉันผิดไปแล้วฉันจะคืนให้ ทำไม ไม่เต็มใจเหรอตอนที่ฉันโมโหฉันสั่งให้แกคุกเข่าแกก็รีบกราบแทบเท้าทันทีแล้วทำไมตอนนี้ แค่นาฬิกาของแม่แกแกถึงกับลังเล
หลีเมิ่งลู่
อืม
อย่าได้ใจให้มันมากนัก
ในเมื่อแกไม่เต็มใจฉันก็จะโยนทิ้งไป ตราบที่ฉันเห็นหน้านางแก่นี่ก็อารมณ์เสียทุกที
เฮ้ยอย่า
<laughs> ถ้าแบบนั้นก็คุกเข่า
สามสองหนึ่ง
แม่ครับ ต่อไปนี้ถ้าผมไม่ได้อยู่กับแม่ก็ให้นาฬิกาพกเรือนนี้เป็นตัวแทนผมคอยอยู่เป็นเพื่อนแม่
ได้ ต่อไปถ้าแม่ไม่อยู่แล้ว ลูกดูนาฬิกาพกเรือนนี้ก็เหมือนแม่ยังอยู่ข้างๆลูกนะ
ก็ได้ ฉันจะคุกเข่า
เก่าจะเถียงเก่าจะเถียงผ่านมาตั้งกี่ปีแล้วแกก็ยังไม่เปลี่ยนไปเลยนะ ฉันสั่งให้แกคุกเข่าแกก็ทำเหมือนกับหมาเชื่องๆตัวหนึ่ง
คือนาฬิกาพกไหมฉัน
เก่าจะเถียงแกรู้ไหมหลายปีมานี้น่าจะฉันจะเบื่อแกที่แกมันไร้ประโยชน์ฉันได้เบื่ออะไรในตัวแกอีก ฉันเบื่อที่สุดเลยเวลาแกพร่ำเพ้อถึงอีแกนางเดียวนั่น แกจะลงลงอยู่แล้วยังจะเสือกโทรหาแกทุกวี่ทุกวันโทรศัพท์เสียงดังปวดหัวไปหมด อ๋อจริงสิแกรู้ไหมว่าทำไมแม่แกถึงได้ตายไว <laughs> ก็เพราะว่าสายสุดท้ายที่เขาคุยกับแก ฉันเป็นคนตัดสายทิ้งเอง <laughs>
เดี๋ยวฉันกลับมานะ
นาฬิกาพกเรือนเนี่ยก็จะเป็นสิ่งสุดท้ายที่แม่แกให้ไว้ดูต่างหน้า อยากได้เหรอ ไว้ชาติหน้าต้องไปบ้ายเถอะ
อย่านะ
ว่าไงนะ
หลีมั่งลู่นางผู้หญิงใจหยาบ
พวกแกกล้ามากนะ พวกแกกล้าดียังไง ใครใช้ให้พวกแกทำแบบนี้
คลิกลิงก์ข้างล่างดูทุกตอนได้เลย